เรียบร้อยครับนะนะฮะ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะนะ ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนะนะ เรียบร้อยครับนะนะ เรียบร้อยสวยสวย สวยสวย ก็สวัสดีครับนะนะวันนี้ผมก็จะพามาตกปลากระสูบนะครับผมด้วยชุดอุปกรณ์เล็กๆคัน ยู แอล ของเรานะครับ ก็เหยื่อ เล็กๆ popper Jackson ครับผมนี่ครับรุ่นนี้เลยนะ ก็วันนี้หมายเป็นน้ำมันขึ้นนะครับหมายนู่นครับที่เราเคยปักเบ็ด เมื่อวันก่อนนะที่ฝนตกหนักๆแป๊บเดียวครับขึ้นท่วมข้ามคืน ดูท่วมขึ้นมาทางนี้อีกแล้ว คิดว่าปลากระสูบน่าจะมาออกกันเยอะเพราะว่าน้ำมันไหลนะครับเนี่ยเพราะว่าประตูน้ำเขาประตูน้ำอ่างเขาไม่ได้ปิดนะเขาเปิดตลอดแล้วเปิดแรงนะครับมันก็เลยไหลแรงอย่างนี้นะ นี่ครับ นะครับผมวันนี้ก็ฟ้าเป็นใจหน่อยไม่ร้อนนะเมฆเยอะนี่ครับ ไม่มีแดด ลองตรงนี้ดูก่อนเพราะว่าที่เราเคยได้ตัวใหญ่นะ เลยมาลอง เรียบร้อยครับนะนะ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ผมเอียงตัวนะ โอ้โอ้โอ้แรงดีครับ โอ้โอ้ยพันไม้แล้ว โอ้ยติดติดติดไม้ ออกไหม โอเค เออ โอ้โอ้ อืมอืม โอ้ไซส์สวยเลยครับผม โอ้ อุ๊ยอมเหยื่อ เต็มเต็มเลย เหนื่อยหรือยัง น่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ นะครับ ไซส์สวยเลย อันนี้มันตามจริงน้ำมันไหลไปฝั่งนู้นนะครับพอดีน้ำมันไหลมาแล้วก็มันวนอ่ะเป็นน้ำวนมาเฉยๆ ไซส์สวยเลย ครับ อืม นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะ เจ๊ผมถ่ายรูป ไล่กัดปลาเล็กอยู่เลยนะครับแต่มันกัดใหญ่แล้วอะ นะครับมีตัวขึ้นอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะเตีย เรียบร้อยครับผมนะนะ เรียบร้อยครับผมนะนะ โอ้โห ย้ำหน่อยแล้วกันผม อ่าทำไมทื่อๆเลยอ่ะ มันไอ้นั่นน้ำอยู่ครับ ไม่วิ่งเลยฮะ ไม่รู้ว่าใหญ่ไหมนะ โอ้ยผมปล่อยให้วิ่งไอ้นั่นเกินติดเลยเนี่ย ติดหรืออยู่ น่าจะติดแล้วนะเนี่ย ติดแล้วเราเรืออะไร น่าจะกัดไม่ถูกแล้ว อยู่ครับผมไปอยู่ อ่าตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลื่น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  มันนึกว่าตัวใหญ่ ครับ อืมนี่ครับไซส์
ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอปล่อยแล้วกันผมจะเอาแค่ตัวคัดไซส์นะใหญ่ๆครับ ไปทำกับข้าวนะครับผม จึ๊บ นี่ครับ ตัวเล็กนี่ครับ เฮ้ยสีสดมากเลยนะ ดูครับผมมา จับดีๆนะครับผม โอ้ ไปไป แต่สีสดสีสวยเลยอะตัวนี้กระสบจุด ทำการปล่อยนะครับ นี่ครับ เหนื่อยอยู่น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละไม่ไปไกลหรอกนะ ก็ได้มันอยู่ใต้เรือแล้ว ก็โอเคครับนะนะ หมายแตกครับผม เห็นเรายืนตกอยู่โอ้โห ไม่ทงไม่ถามอะไรเดินมาหว่านแหเลยครับผมก็ ไม่เป็นไรครับก็เป็นนี่แหละครับหากินเนาะอะไรมาก อืม ว่าจะไปคันนาตรงนั้นแหละครับที่ผมบอกไว้นะ สุดท้ายก็ เสร็จแหครับ
ก็ฝนตกนะครับนะนะผมก็มาหลบฝนนะ ฝนตก ฝนหยุดตกแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะไปข้างในเลยดีกว่านะ ตรงนี้ก็ อาจจะมีตัวเข้าอยู่มั้ง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตีข้างในก่อนนะเพราะเขาก็จะหว่านแหแล้วเขาก็ไล่มาตรงนี้อีกเหมือนเดิมนั่นแหละ น่าจะไปอยู่แถวน้ำไหลนู่นนะครับตรง ที่เรา ที่เราเคยตีได้นะ ตรงนี้ลองเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนะนะ โอ้ยกัดแบบ เหยื่อตกถึง น้ำก็กัดเลยนะ นี่ครับ ยั้งหน่อยแล้วกันนะ ลอยขึ้นมาครับผม ขอดูตัวหน่อยน่าจะตัวเล็กมั้ง เฮ้ยใสสวยอยู่นะ อืม นี่ครับจะเป็นผักตบนะ กัดแบบงงๆเลย อ๋ออ๋อ หลุดซะ ยังไม่เหนื่อยหรอ อืม เฮ้ยเป็นแบบนี้ปลาเขาเรียกปลามันอะไรกันนะ ช่วง สมพันธุ์หรอหรือยังไงหรือเข้าคู่ อันนี้ผมไม่รู้นะอะไรวะ ดูมีแต่รอยอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเกล็ดหลุดดิ หรือเป็นโรคเหรอ ก็ถ้านารู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม
มาครับแล้วนะหมายข้างหน้าที่เราเคยเอากบยางตีได้นะ น้ำค่อนข้างไหลแรงนะตรงนี้ กลัวเหยื่อติดเนี่ยนี่มีครับมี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 ตัวมีตัว ตีทั้งเผื่อด้วย เรียบร้อยครับนะนะ เรียบร้อยครับนะนะโอ้โห โอ้โห ตามไปไหนล่ะนะ กัดโหดครับตามมากัด นี่ครับ สุดจุดครับผม เดี๋ยวตัวนี้ขอปล่อยก่อนแล้วกัน เลย ใหญ่กว่านี้ค่อยเอานะ น่าจะมีตัวใหญ่อยู่นะ ก็ ถ้าใครกลัวมันพาเพื่อนหนีก็ไอ้นั่นก่อนก็ได้นะครับ ขังไว้ก่อนก็ได้แต่ผมจะปล่อยเลยนะตัวเล็ก โอ้โหนะนะฝนมาแล้วหนักด้วย ขอตกหน่อยแป๊บนึงก็ไม่ได้ เกาะเสื้ออีกแล้ว เกาะแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวเนี่ย มามามา ไม่ต้องสนใจครับ เรียบร้อยครับแล้วนะ เรียบร้อยใสสวย ใสสวย ใสสวยครับแล้วนะ อุ้ย อ้อมอ้อมได้ไหมอ้อมได้ไหม มันจะอ้อมหรือมันจะไปไหนเนี่ย โอ้ย
ไปเก็บแล้ว ไป มาครับมาแล้วฝน ฝนต้องมาปลาเขากัด อ่ะ สวยๆครับผม ไป เร็วต้องรีบตก เก็บก่อนแล้วกันโอ้ยสวยๆเลย ไป ฝนมาฝนมาแล้ว ฝนตกมา ปลาที่ดัก ใส่นี้เลยนะ ประมาณนี้เลยครับผมต้องกลับแล้วฝนตกหนัก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม